สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะครูแตงก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้วรรณคดีม.2 นะคะ เรื่องบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวกนะคะ เราไปเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวกกันเลยนะคะ เสภาสามัคคีเสวกนะคะ ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวก ความหมายของคำว่าเสวกนะคะ เสวกหมายถึงข้าราชการในราชสำนักนะคะ ส่วนคำว่าวิศวกรรมา หมายถึง พระวิศกรรมเทพแห่งการก่อสร้างนะคะ การศิลป์การช่างนานานะคะ ประวัติผู้แต่งนะคะ ใครเป็นผู้แต่งบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่าพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 ท่านเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 นะคะ แต่ท่านเนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะคะ เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 นะคะ กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะ เป็นพระบรมโอรสาธิราชเจ้ามหาวชิราวุธสยามมงกุฎราชกุมาร นะคะ ประวัติผู้แต่งเนี่ยบทพระราชนิพนธ์มีหลายเรื่องนะคะ ตามสไลด์ที่ครูได้นำตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเลย ส่วนพระนามแฝงของท่าน มีอะไรบ้างนักเรียนดูตามสไลด์ได้เลยนะคะ อัศวพาหุ รามจิต รามสูร พันตา สุครี พันแหลม ไก่เขียว ศรีอยุธยา บทพระราชนิพนธ์ของท่านก็อย่างเช่น บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก สยามานุสติ หัวใจนักรบ หัวใจชายหนุ่มนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง ของ บทพระราชนิพนธ์และก็พระนามแฝงของพระองค์นะคะ จุดประสงค์ในการแต่งบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ เพื่อใช้เป็นบทสำหรับขับอธิบายนำเรื่องในการฟ้อนรำตอนต่างๆนะ ลักษณะคำประพันธ์ของบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ก็คือกลอนเสภาหรือว่ากลอนสุภาพนะคะ ตอนวิศวกรรมมาเนี่ยจะมี 13 บทนะคะ ส่วนตอนสามัคคีเสวกเนี่ยจะมี 9 บทนะ เครื่องประกอบจังหวะในการขับเสภาก็จะมีกรับคู่ ชิง กรับพวง กรับเสภานะคะ ความแตกต่างนะคะของบทเสภาทั่วไปแล้วก็บทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ บทเสภาทั่วไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวพัฒนามาจากการเล่านิทาน ส่วนบทเสภาสามัคคีเสวกเนี่ยจะเป็นบทเสภาขนาดสั้น มี4ตอนแล้วก็มุ่งเสนอแนวคิดมากกว่าเล่าเรื่องราวนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวก นะคะ มีตอนที่1กิจการแห่งพระนนที ตอนที่2กรีนิรมิตนะคะ ตอนที่3วิศวกรรมา เราก็จะเรียนในตอนนี้นะคะ ในหน่วยนี้เราก็จะเรียนในตอนวิศวกรรมา และก็ตอนที่4สามัคคีเสวกนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมานะคะ พระวิศวกรรมนะคะ หรือพระวิษณุกรรม นะ ดูรูปของพระองค์ท่านจะมีรูปร่างหน้าตาของพระองค์เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ พระวิศวกรรมาหรือพระวิษณุกรรม นักเรียนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะ ในโดยทั่วไป ใน โรงเรียนที่เป็นเกี่ยวกับการเรียนช่างต่างๆ สายช่างต่างๆนะคะ ท่านเป็นเทพแห่งการช่างนะคะ พระวิศวกรรมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการช่างสาขา ช่างเขียนหรือว่าจิตรกร ช่างปั้น ช่างสถาปนา ช่างสร้างอาวุธ ช่างเงิน ช่างทองนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ ครูได้นำมาให้ดูในสไลด์นะคะ งานศิลปกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น4แขนง มีจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม หัตถกรรมนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ตอนสามัคคีเสวก เสวกหมายถึงอะไร ผู้ใกล้ชิด เป็นยศของข้าราชการในราชสำนักเทียบกับอำมาตย์นะคะ ซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนทั่วๆไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลำดับยศนะคะ ใช้ในสมัยรัชกาลที่ 6 แล้วก็เลิกใช้หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยไปนะคะ ความโดดเด่นของบทสามัคคีเสวกนะคะ ด้านเนื้อหาเนี่ยจะแฝงแนวคิดที่มีประโยชน์และน่าสนใจนะคะ ในด้านวรรณศิลป์ก็จะใช้คำง่าย ใช้ภาพพจน์อุปมาที่แปลกใหม่คมคาย นะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมาเนี่ย จะแฝงแนวคิดไว้ดังนี้นะคะ ก็คือศิลปะเป็นสิ่งน่าพึงพอใจสวยงาม มนุษย์ได้รับความสุข ศิลปะบำรุงดินแดนประเทศให้งดงาม ศิลปะเป็นเครื่องแสดงความเจริญและเกียรติภูมิของประเทศนะคะ ทรงกระตุ้นให้ชาวไทยภาคภูมิใจในชาติไทยที่มีศิลปะอันงดงาม เป็นมรดกตกทอดมา ทรงเชิญชวนให้ชาวไทยสนับสนุนศิลปิน และวิชาช่างไทย และบำรุงรักษาให้ถาวรสืบไปนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกนะคะ ก็จะแฝงแนวคิด ข้าราชการต้องให้ความร่วมมือกับพระมหากษัตริย์นะคะ โดยข้าราชการต้องคำนึงถึงหน้าที่ของตน มีความเคร่งครัดในระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน และก็มีความสามัคคีปรองดองกันนะคะ การใช้ภาพพจน์อุปมาตอนวิศวกรรมมาเนี่ย จะมีการเปรียบเทียบผู้ดูถูกวิชาช่างเหมือนคนด้อยความรู้ขาดความชำนาญไม่น่าคบหานะคะ ดังบทกลอนว่า ใครดูถูกผู้ชำนาญในการช่าง ความคิดขวางเฉยไฉไม่เข้าเรื่อง เหมือนคนป่าคนไพรไม่รุ่งเรือง จะพูดด้วยนะคะ เหมือนคนป่าคนไพรไม่รุ่งเรือง จะพูดด้วยนั้นก็เปลืองซึ่งวาจาเนาะ การใช้ภาพพจน์อุปมาตอนสามัคคีเสวกนะคะ เปรียบเทียบประเทศชาติกับเรือใหญ่ที่แล่นไปในทะเล เปรียบพระมหากษัตริย์เหมือนกัปตันเรือ แล้วก็เปรียบข้าราชบริพารเหมือนกาลาสีเรือ บทเสภาสามัคคีเสวกเนี่ย ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวกเป็นตัวอย่างอันดีนะคะ เป็นวรรณคดีชั้นเยี่ยม เนื่องจากเสนอความคิดอันเป็นจริงสำหรับมนุษย์ทุกชาติ ทุกภาษา ทุกกาลสมัยนะคะ เป็นเครื่องสนับสนุนความรักและภูมิใจในชาติให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และก็ใช้ภาษาร้อยกรองอันประณีตงดงาม ตัวอย่างนะคะ การถอดคำประพันธ์นะคะ ในบทกลอนสุภาพอันนี้นะคะ ที่ยกตัวอย่างมา ก็คือชาติใดที่ผู้คนไม่สนใจงานศิลปะอันงดงาม เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าชาตินั้นไร้ความสงบสันติ แต่ชาติใดที่มีศิลปะงดงามเป็นเครื่องแสดงว่าบ้านเมืองสุขสงบมีความรุ่งเรืองนะคะ อย่างเช่นบทกลอนอันนี้นะคะ อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไลลาวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันนี้ก็จะเป็นบทกลอนขับเสภานะคะ ที่ครูได้ท่องให้นักเรียนฟังนะคะ การวิเคราะห์คุณค่าบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวก นะคะคุณค่าด้านเนื้อหาวิศวกรรมานะคะในตอนวิศวกรรมาเนี่ย ศิลปะทำให้ใจเพลิดเพลินทำให้ความทุกข์ความเศร้าหายไปนะคะ ดัง บทกลอนเสภานะคะกลอนสุภาพที่ครูได้ยกตัวอย่างให้ดูในสไลด์นี้เลยนะคะ คุณค่าด้านเนื้อหาตอนวิศวกรรมาเนี่ยช่างทุกช่างได้สร้างศิลปะอันงดงามให้กับประเทศชาตินะคะให้ศรีวิไลทันประเทศเพื่อนบ้าน ดังกลอนสุภาพที่ครูได้ยกตัวอย่างในสไลด์ให้นักเรียนอ่านดูเลยนะคะ คุณค่าด้านเนื้อหาตอนสามัคคีเสวกนะคะข้าราชการมีเจ้านายคือพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวและท่านก็คือพ่อบังเกิดเกล้าข้าราชการต้องจงรักภักดีและซื่อสัตย์นะคะดังกลอนสุภาพนะคะที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนอ่านดูเลยนะคะ แล้วก็คุณค่าด้านเนื้อหาสามัคคีเสวกนะคะในตอนนี้ก็คือความสามัคคีปรองดองของข้าราชการเป็นพลังสำคัญ ในผลักดันประเทศชาตินะคะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะการใช้ภาพพจน์ก็คือมีความดีเด่นในการใช้ภาพพจน์อุปมาโดยเฉพาะตอนสามัคคีเสวกเปรียบเทียบประเทศชาติให้เป็นเรือใหญ่ นะคะเป็นเรือลำใหญ่ที่กำลังแล่นอยู่กลางทะเลโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำเปรียบเทียบได้กับกัปตันเรือแล้วก็เหล่าเสวกหรือข้าราชการทั้งหลายเปรียบได้กับกะลาสีเรือนะคะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาทล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างระวารีจำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน แม้ลูกเรือเชื่อถือเป็นผู้นายผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข็งขันคอยตั้งใจฟังบังคับกับปิตันนาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเลนะคะ ส่วนในตอนวิศวกรรมมาเนี่ยรัชกาลที่ 6 ยังทรงใช้ภาพพจน์ แบบอุปมาเช่นทรงเปรียบเทียบศิลปะกับโอสถนะคะหรือยาที่สามารถบรรเทาความทุกข์และความเศร้าให้เบาลงได้ นะคะ การแตกศัพท์ก็คือการนำศัพท์คำหนึ่งนะคะมาแตกให้เป็นหลายคำโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปเล็กน้อยและก็ยังมีความหมายใกล้เคียงกับความหมายเดิมมากที่สุดนะคะเพื่อให้เกิดความไพเราะในบทประพันธ์นะ การหลากคำนะคะการหลากคำก็คือการใช้คำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันหรือคำไวยพจน์นะคะอย่างเช่นคำว่าข้าราชบริพารใช้คำว่าข้าพระบาทคำว่าพระมหากษัตริย์ใช้คำว่าทรงทันนะคะ คุณค่าด้านสังคมนะคะสะท้อนความงามทางด้านศิลปะสะท้อนความรุ่งเรืองของบ้านเมืองและก็สะท้อนคุณธรรมหน้าที่และความสามัคคี นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในหน่วยการเรียนรู้ในเรื่อง บทเสภาสามัคคีเสวกนะคะตอนวิศวกรรมาแล้วก็ ตอนสามัคคีเสวกนะคะนักเรียนก็ได้ศึกษา ความรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำในบทต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะทบทวนความรู้ ไม่ว่าจะเป็นประวัติผู้แต่งนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร ประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็ ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ฝากไว้ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันในแบบทดสอบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมาและตอนสามัคคีเสวก กันเลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกับครูนะคะ เพื่อทบทวนบทเรียนในเรื่องนี้เลยนะคะ ข้อที่1นะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกเนี่ยแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดใด นักเรียนตอบ กลอนสุภาพนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่2ใครคือผู้แต่งบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ ให้นักเรียนตอบข้อไหนดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่ารัชกาลที่6นะคะของเรา ข้อที่3เมื่อสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชสมัญญาว่าอะไรนะคะ สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะคะ ตอบข้อนี้ ข้อที่4บทพระราชนิพนธ์เรื่องใดที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ได้ประพันธ์ รามเกียรติ์นะคะ ต่อไปข้อ 5 องค์การยูเนสโกเนี่ยได้ยกย่องให้รัชกาลที่ 6 ว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านใด ตอบเป็นนักปราชญ์นักประพันธ์กวีและนักแต่งบทละครนะคะ ข้อที่ 6 บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมาผู้แต่งต้องการโน้มน้าวใจ ผู้อ่านให้เห็นความสำคัญในเรื่องใด ตอบเรื่องการเห็นความสำคัญของศิลปะประจำชาตินะคะ ข้อที่ 7 บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมามีการกล่าวสรรเสริญเทพองค์ใด ตอบพระวิษณุกรรมนะคะ ข้อที่ 8 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับบทเสภาสามัคคีเสวก ตอบบทเสภาสามัคคีเสวกแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพและกลอนสุภาพนะคะ ข้อที่ 9 บทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกมีเนื้อความกล่าวถึงเรื่องใด การสมานสามัคคีในหมู่ข้าราชการนะคะ ข้อที่ 10 บทเสภาสามัคคีเสวกมีจุดประสงค์ในการแต่งเพื่ออะไร เพื่อใช้เป็นบทสำหรับอธิบายนำเรื่องในการฟ้อนรำตอนต่างๆนะคะ จบแล้วนะคะในเรื่องของ แบบทดสอบนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้ของบทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ แล้วก็ดูคลิปการสอนของครูแตงนะคะ ให้เข้าใจนะคะถึงประวัติความเป็นมา ประวัติผู้แต่งนะคะ แล้วก็แบบทดสอบหรือว่าแบบทบทวนนะคะ ให้นักเรียนทบทวนการเรียนรู้นี้เพื่อความเข้าใจนะคะ มากขึ้น ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในหน่วยการเรียนรู้คลิปเรื่องต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ